สวัสดีครับวันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับกับ Mart Lopburi ตามหาพระบ้าน สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับทั้งใหม่และเก่ายังไงผมขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและเพื่อไม่พลาด EP ต่อไปนะครับพี่ๆเพราะผมจะมีพระเครื่องดีๆมาแบ่งปันทุกๆวันนะครับจะหยุดทุกวันศุกร์นะครับพี่ๆท่านใดนะครับสนใจพระ เครื่องก็แอดไลน์หรือเพิ่มไลน์เบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยครับ 0817941656 นะครับหรือจะโทรสอบถามได้เลยนะครับผมพระทุกองค์นะครับจัดส่งไปรษณีย์ฟรีนะครับพี่ๆหลังจากเมื่อวานหยุดไป1วันนะพี่ๆก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันใหม่ๆเข้ามานะครับห้ามพลาดรับชมนะครับผมวันนี้ก็เปลี่ยน พื้นหลังเป็นสีดำนะครับพี่ๆยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับองค์แรกของวันนี้นะครับจะเป็นปิดตาหลวงพ่อเดิมพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะพี่ๆนี่วันนี้ได้มา2องค์เลยนะครับผมนี่ สักครู่นะครับ นี่สวยเดิมๆเลยนะครับพี่ๆบ้านๆนะครับเอาเป็นว่าท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับผมนี่น่ารักมากๆเก่าเก็บเลยนะพี่ๆนี่อยู่ในกระป๋องแบบโอ้โหแบบเหมาติดมานะครับท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับสวยเดิมๆเลยนะครับผมและพิมพ์เล็กก็สวยเดิมอยู่ในกรอบเก่าเลยนะพี่ๆเลื่อมเก่าๆเลยนะครับนี่เลื่อมเป็นกระเช้าเกาะขอบทองแดงเก่าโบราณนะครับ นี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันได้นะครับผมสภาพแบบเดิมๆบ้านๆเก่าเก็บเลยนะครับองค์ต่อไปก็เป็นพระชัยสี่มุมเมืองนะพี่ๆจันนำปลุกเสกนะครับและเกจิสายใต้นี่องค์นี้เหลืองอร่ามทั้งองค์เลยนะพี่ๆผิวกระไหลทองแบบเหลืองอร่ามเป็น1โค้ดนะครับนี่แท้ดูง่ายนะครับพี่ๆท่านใดหาอยู่ซึ่งเป็นพระที่มีประสบการณ์แล้วก็เป็นพระพิธีดีชัดเจนนะครับผมปลุกเสกดีมากๆเลยนะครับรุ่นนี้ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับสภาพสวยปิ้งเลยนะพี่ๆนี่ไม่ได้ใช้เลยนะพี่ๆคือเก็บเก่าจริงๆนะครับผมแล้วก็ได้พระกิ่งวัดปราสาทมานะครับนี่เนื้อออกแดงผิวหิ้งอยู่ในกระป๋องเลยนะพี่ๆนี่หน้าฝรั่งนะครับผมวันนี้ได้มาอีกหนึ่งองค์นะครับผมท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับผมพระกิ่งวัดปราสาทนะครับบุญญาวาสพิธีปลุกเสกแบบโหยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับหลวงพ่อทิมวัดช้างให้นะครับผมนี่แล้วก็เกจิโอ้โหอีกมากมายนะพี่ๆที่ปลุกเสกนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันมานะครับคักเลยนะพี่ๆขี้เบ้าขี้ฝุ่นแบบ เก็บอยู่ในกระป๋องนะครับผมนี่ พระสวยผิวหิ้งนะครับแล้วก็ได้หลวงพ่อผาดวัดดงตาลทรงเสือหลวงพ่อปานปลุกเสกนะพี่ๆผิวเดิมๆเลยนะครับผมผงอุดเต็มนะพี่ๆดูง่ายมากๆ247กว่านะครับใช้แทนหลวงพ่อปานวัดบางนมโคได้เลยนะครับพี่ๆทรงเสือมหาอำนาจน่าเก็บมากๆเลยนะครับองค์นี้เส้นสังกติติดตรงหน้าอกเลยนะพี่ๆลายเสือก็เห็นนะครับผมนี่พระฟอร์มสวยแท้ดูง่ายนะครับผมเนื้อหาจัดจ้านน่าเก็บมากๆเลยนะครับผิวพรรณเดิมๆเลยนะครับแล้วก็ได้พระขุนแผนนะพี่ๆอันนี้ขุนแผนเนื้อดินเผาเก่าเลยนี่มีกุมารด้านล่างนะครับแล้วก็ด้านหลังก็มีกุมารนะครับนี่อันนี้ไม่ทราบที่แน่ชัดนะครับผมแต่เก่าแน่ๆเลยครับผมท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันได้นะครับผมแล้วก็ได้ตะกรุดเก่ามาพี่ๆตะกรุดฝาบาทโอ้โหเก่ามากๆเลยนะครับผม นี่ขนาดยาวประมาณสัก 2-3 นิ้วนะพี่ๆเก่ามากๆและมีเหมือนสอดอยู่ใต้ข้างใน อีกดอกหนึ่งนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบนะครับตะกรุดเก่าๆฝาบาทโบราณก็สอบถามกันเข้ามานะครับผม องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับพี่ๆนี่รูปถ่ายปีน่าจะปีประมาณ17นะครับหลังยัน สามแถวอย่างนี้นิยมเลยนะพี่ๆสวยพลาสติกเดิมๆเลยนะครับนี่เป็นรูปหนังไก่นะครับดูง่ายมากๆเลยนะครับอยู่ในพลาสติกเก่าท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคน่าเก็บมากๆเลยนะครับและนี้เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อหินนะครับผมเป็นพระเครื่องเป็นพระพุทธรูปเก่าทางสิงห์บุรีนะครับพ่อหินวัดตึกนะพี่ๆนี่พิธีดีมากๆถักลวดโบราณเลยนะพี่ๆนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับผม และอันนี้รูปหล่อเก่านะครับนี่รูปหล่อเก่าโลหะเหลืองอมเขียวนะครับน่าจะเป็นสายใต้ป่ะครับพี่ๆนี่ดูง่ายมากๆเลยนะครับ ใต้ฐานมีเลขด้วยนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันมานะครับนี่ขี้เบ้าเดิมๆคลาสสิกมากๆเข้มขลังมากๆเลยนะพี่ๆและไม่ได้ใช้เลยนะครับโลหะคือแบบโอ้โหเนื้อจัดจ้านเก่า2-4 กว่าแน่เลยโลหะอย่างนี้นะครับพี่ๆนี่ขี้เบ้าเดิมๆนะครับผมแล้วก็ได้อันนี้สมเด็จปีลันนะพี่ๆนี่อยู่ในกรอบเงินเก่าเป็นพิมพ์ปกโพเนื้อผงนะพี่ๆนี่ อันนี้มีบิ่นมุมด้านขวาหน่อยนะครับนี่เนื้อจัดมากๆเลยนะครับผมอยู่ในกรอบเก่าๆเลยกรอบเงินนะครับพี่ๆสั่งตัดอย่างดีนะครับผมองค์ต่อไปก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่ๆรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินปีหนึ่งกว่าวัดบางคานใต้นะพี่ๆนี่ดูง่ายกระไหลทองเดิมๆเลยนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับยินดีแบ่งปันนะครับผมพระแท้ดูง่ายสวยผิวหิ้งฝุ่นๆเลยนะครับผมนี่ บ้านๆเลยนะครับองค์ต่อไปแล้วก็จะเป็นพระเครื่องทางอ่างทองนะพี่ๆปี 2512 หลวงพ่อโต๊ะนะพี่ๆผิวไฟเดิมๆเลยนะครับวัดสระเกศ จังหวัดอ่างทองรุ่นเสาห้านะพี่ๆถือว่าเป็นยุคแรกๆของหลวงพ่อเลยปี 12 ท่านเก่งมากๆเลยนะครับแต่ว่าท่านจะ เป็นพระแบบพื้นที่นะครับผมแต่ก็ในปี 12 นี้น่าจะในหลวงรัชกาลที่ 9 กับพระราชินีเสด็จมาที่วัดด้วยนะครับพี่ๆนี่ ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับ เก่งจริงนะครับ องค์นี้แล้วก็ได้สมเด็จปกโพเก่าๆมานะพี่ๆอันนี้ไม่ทราบที่นะครับนี่เป็นสมเด็จปกโพโหเนื้อแบบจัดมากๆเลยนะครับนี่แท้ดูง่ายเลยนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางกันก็ยินดีแบ่งปันนะครับผมของสุดท้ายของเราก็จะเป็นเหรียญรุ่น 2 หลวงพ่อเพี้ยนนะครับสร้างบารมีปี 38โอ้โหถือว่าเป็นเหรียญหายากเลยนะครับรุ่น 2 มีโค้ดตอกชัดเจนนะครับผมสวยงามมากๆเลยนะครับท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับนี่สวยปริ้งเลยนะพี่ๆม่วงวาวเลยนะครับรุ่นสร้างบารมีไตรมาส 38 นะพี่ๆกล่องเดิมๆเลยนะครับท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับพี่ๆกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับพี่ๆก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนับสนุนทุกๆวันนะครับแล้วก็มารับชมนะครับยังไงก็ฝากทักทายกันนะครับพี่ๆไม่เช่าก็ไม่เป็นไรนะครับมารับชมแล้วก็ทักทายกันนะครับผมยังไงขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ